สวัสดีครับ
ครับ
ผมนาย อีเลฟเว่น ดับเบิลยู หรือนายไวท์ วันนี้ผมจะเปิดกาชา ห้าหมื่น เพชรอ๋อ ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
อืม
วันนี้อยู่ผมไวท์ครับ
ดีค่ะ
แย่แล้ววันนี้ผมพาบีมาเป็นกองเชียร์ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ของในกาชาดีไหมก่อนเปิดเนี่ยผมพูดก่อนว่าว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกของผมที่ผมมาสุ่มกาชาหนักหน่วงขนาดนี้วันนี้ผมจะมาสุ่ม Ni no Kuni ด้วยเพชรนะครับนี่ครับ ห้าหมื่น เพชรก็จะมีอิมเจนเป็นสัตว์เลี้ยงกับอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้ในการต่อสู้นะครับในในกิจกรรมกาชาเนี่ยขอบอกก่อนนะว่ามันมีการันตีด้วยนะครับอย่างอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราหมุนกาชาครบสองร้อยครั้งใช่ไหมเราก็จะได้การันตีสี่ดาวซึ่งเกมนี้ของสี่ดาวอ่ะเป็นของที่ดีที่สุดละณตอนนี้นะครับเป็นของที่ดีที่สุดแล้วมันจะมีสี่ดาวแบบว่าเป็นพื้นหลังแบบเป็นกาแล็กซี่อ่ะเป็นพื้นหลังสีน้ำเงินฟ้าอะไรเงี้ยซึ่งถ้าอันนั้นก็ถ้าถ้าได้อันนั้นนะก็ถือว่าโชคดีไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
อ่า
ตื่นเต้นพร้อมแล้วมาเดี๋ยวเริ่มสุ่มจากหนึ่งครั้งก่อนนะครับนอนๆก่อนธรรมดาก่อนยังไม่ค่อยมีอะไรมั้ง อ่ายังเป็นของแบบ เกลือๆอยู่นะครับ มา ครั้งนี้ขอแบบสุ่มสุ่มแบบสิบเลยสิบครั้ง
ทุบโต๊ะทำไม
คือขอบอกกับเธอก่อนว่าเห็นสีแบบนี้ไหมเนี่ยสีแบบนี้คือเกลือ
สีเหลือง
เกลือแบบเกลือมากอันนี้ก็
เหลืองอะเหรอ
ไม่ไม่สีเทาเนี่ยสีจางๆเนี่ยที่มันเป็นร่องหนเนี่ย
อ๋อ
นี่คือเกลือมากๆแต่สีทองเนี่ยเกลือมากเดียวอ่ะจะมีเกลือมากๆกับเกลือมากเดียวสิบครั้งแรกก็เจ๊งแล้ว
โอ้โห
สิบครั้งแรกก็เจ๊งแล้ว
โคตรเกลือ
โอเคเดี๋ยวผมสุ่มให้ครบอ่าอีกสองครั้งนะครับเพื่อการันตีของสี่ดาวก่อนนะอันนี้ไม่ต้องลุ้นนะครับไม่ต้องลุ้นไม่ต้องลุ้นไม่ต้องลุ้นเลยอ่าอันนี้การันตีนะสี่ดาว นี่ถ้าของดีจะเป็นสีอย่างนี้เธอจำนะ
อ่าสีออกม่วง
อ่าโอเค ต่อไปสุ่มสิบครั้งรอบที่สองนะครับ เออ มาแล้วจะมีแง้มกล่องไหมแง้มกล่องไหมเฮ้ยแง้มกล่องแง้มกล่อง หนึ่งหนึ่งอันเธอหนึ่งอันอ่ะไป
ๆตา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 
ค้อนธาตุน้ำ ค้อนธาตุน้ำมีแล้วนะครับแต่ว่าเอาไปบวกได้ก็ถือว่าโอเคอยู่เขาให้เธอกดอ่ะ
เออ
เธอกดเลย
ฮะกดสุ่มอีกครั้งเหรอ
อ่ามือผมอยู่นี่นะบีเป็นคนกด
เขากดนะ
อ่าฮึบมีแง้มกล่องไหมไม่มี
เป็นไรอ่ะร้องไห้เหรอ
มันขำจนน้ำตาไหลแล้วก็แบบมีแบบดีใจจนน้ำตาซึมด้วยเขาให้เธออีกรอบเธอมือดีไม่มีคาถาเลยเหรอเอาเลย
เธอมาทำแบบนี้ได้ยังไงมาตัดผมออกไปมากมาย
โอ้ย ตายแล้วแง้มกล่อง
ไปเลย ไม่มีอะไร
พอเลย พอเลย ลาเขาปะ มารีบกด แง้มกล่องแง้มฝาลงโอ้โหเธอ เกลือเกิน เดี๋ยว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 เขาว่านะเราอ่ะยืนผิดที่เดี๋ยวเราไปหาที่ยืนแบบว่าที่มันเหมาะแบบวิวสวยๆอะไรเงี้ยอ่าแป๊บนึง
อืม
มา เดี๋ยวเราไปยืนข้างลุงเบิร์ดลุงเบิร์นดีกว่าลุงเบิร์นเป็นลุงที่ทำนกนางแอ่นนะฮะมา เอาละครับผมมายืนข้างลุงเบิร์ดลุงเบิร์ดนะฮะ ลุงเบิร์ด quest แห่งนกนางแอ่น quest แห่งการเก็บเลเวลประจำ Ni no Kuni เขาจะให้โชคเราหรือเปล่า มารุ้นกันมา สิบรอบ แง้มฝาลง แง้มฝาลง
เธอ
มา แง้มฝาลงไป เธอ ลุงเบิร์ดไม่ช่วยอะไรเขาเลยว่ะ
เธออาจจะเกลืออาวุธแต่เธออาจจะ ปังในสัตว์เลี้ยงก็ได้
หรองั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมายืนข้างลุงนี้บ้างลุงทุมบ้าบ้างลุงคนนี้คือเขามอบโอกาสให้เราได้ได้เก่งนะก็คือเวลาเราไม่มีอาวุธเงี้ยเรามาหาลุงคนนี้ได้ไงเออฉันรู้สึกว่ามันอึดอัดไงไม่รู้ฮะไม่รู้มีแต่ตูดแมวดูดิเหม็นก็เหม็นขอโทษทีลุงช่วงนี้คนมันเยอะน่ะเอาเลยฝากลุงช่วยแบบว่าเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะในการที่เปิดกาชานะเอาเหรอขอให้ได้ของดีๆนะ
อืม
เนี่ยบาลง
แง้มแล้วหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
เลเวลสี่แล้วสอง
ได้แล้วอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ยังได้ของสี่ดาวเอาไปบวกได้
ไป ตุ๊ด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 
เฮ้ยแง้มฝาลง
ตุ๊ด
เธอเปิดเลยกดเลย
เฮ้ย ตุ๊ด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  หมวกสี่ดาว
โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้ของม่วงก็ถือว่าดีใจแล้วอย่าไปหวังอะไรมากครับเนี่ยบางทีเราลุ้นมากเกินไปมันก็คงไม่ออกอ่ะก็กดไปเลยก็ได้ อ่ะก็เกลือแบบนี้แหละกดแล้วก็เกลืออย่างนี้แหละ
อืม
เดี๋ยวเรามาสุ่มอีกสิบรอบนะครับแล้วเราก็จะได้การันตีหายากนะครับสองร้อยคะแนนพอดีนะอ่ะอันนี้ได้ยังไงก็การันตีว่าได้แน่นอนรอบนี้ โอ้โหแล้วดวงนี่สวยสวย เฮ้ย อ่ะ
เอ้ย
มันมันการันตีไงมันการันตีมันได้อยู่แล้วไงเธอ เวลาแบบถ้าเกิดของดีเนี่ยมันจะมีอย่างเงี้ยมันจะมีเอฟเฟกต์ให้เล่นอย่างเงี้ยเยอะ
อ๋อ
เฮ้ยขวานธาตุแสงเหรอ เฮ้ยอันนี้ผมยังไม่มี บ้า แล้วกาแล็กซี่ด้วยอ่ะโอ้โห มันการันตีไงทุกคนอย่างเงี้ยแหละถือว่า work แล้วฮะถือว่าคุ้มแล้วได้ของแสงอ่ะเพราะว่าผมยังไม่มีของแสงเลยนะโอเคเอาแค่นี้ก่อนพักก่อนพักอาวุธไปหาอิมเจนกันบ้างดีกว่าครับโอเคเดี๋ยวผมประเดิมก่อนเลยอิมเจนเนี่ย ผมประเดิมก่อนเลย ไปครับ อือหืออ่ะเดี๋ยวเขาบอกเธอก่อนว่าอิมเจนเนี่ยไข่สีขาวเนี่ยคือเกลือมากๆนะ
อือหือ
สีทองคือเกลือมากเอาแค่เกลือพอสีทองเอาแค่เกลือ
อือหือ
อ่ะอีกสิบรอบครับไป
ขอให้รวย
เฮ้ย อ๋อตกใจตกใจทำไมไม่รู้ตกใจเฮ้ยนี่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 ถ้ามีรูปแบบเมื่อกี้คือไม่เกลือแล้วไข่สีเนี้ย
เอา โอ้ไข่สีกาแล็กซี่เลย
คือไม่เกลือ อ่าเนี่ยคือไม่เกลือเอานะตัวอะไรวะจะได้มังกรปะ อุ้ยมีแสงต่อให้ด้วย ยังไงครับ
โอ้ยโอ้โห
ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิง
วิบวับวิบวับ
ปราบเป็น
และ
เป็น
เมียว
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
<laughs> ไดโนเซรอส สายโจมตีสี่ดาว
อืม สี่ดาวก็ถือว่าดีแล้วล่ะเอาจริงไม่ต้องหวังไปมากกว่านี้เพราะเราไม่ได้หวังเราหวังไม่ได้เราไม่ได้ดวงดีขนาดนั้น Let's go
อ่ะ let's go
หม้อแตกไหมหม้อไม่แตกเกลือชัดๆ ให้อีกเอา
ไป อย่าหยุด
หม้อไม่แตกอีกแล้วเธอเกลือว่ะเธอเกลือเกิน
เขาเขาไม่กดเราเขาไม่กดเราก็ได้
การกดกาชามันจะมีสูตรเว้ยคือเขาเคยดูคลิปจากคนอื่นมามันจะมีสูตรเขาบอกว่าให้เราวนเมาส์ก่อนหนึ่ง
ยังไงฮะ
สอง สาม
อืม
สี่พอเราเอามือเมาส์ไปชี้ที่พวกกาแล็กซี่อย่างเงี้ยแปลว่าเราจะได้กาแล็กซี่ด้วยผมเจอที่เพลงเลยแรกๆก็ลุ้นนะหลังๆเริ่มไม่ลุ้นแล้วว่ะ เกลืออย่างเดียวเลยอะอะไรก็เกลืออะไรก็เกลือดูดิ เออ
ฮะ
เขาเกลือ โอเค เออหนึ่งฟองก็ยังดีครับการันตีกันไปได้ตัวอะไรเนาะข้ามเลยไม่อยากดูเยอะเดี๋ยวเจ็บเยอะ อุ้ยตัวอะไรอ่ะ เหมือนนกในนี่เลยโปเกมอนเลยอ่ะไบรดี้ธาตุแสงไป เฮ้ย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  เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
สี่ดาวมาก็ดีแล้วเอาจริง อุ้ยสองใบเลยเหรอ
หูสองใบเลยเอาละ
เดี๋ยวเขาเปิดฝั่งซ้ายเธอเปิดฝั่งขวานะ ข้ามเลยไม่อยากดู cutscene
เธออยากได้
อุ้ย ตัวอะไรนี่
เธออยากได้มังกรฟ้าใช่ไหมได้เขาจัดให้
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยทำไมแอนิเมชันมันเปลี่ยนอ่ะ
นี่แหละมังกรฟ้า
เฮ้ยโคตรเท่สแต็กทอนตัวอะไรไม่รู้แต่เท่มาก
สแต็กทอน สายป้องกัน
เฮ้ยชอบอ่ะแล้วไข่มันแบบปกติมันจะเห็นด้านบนใช่ป่ะอันนี้ไข่โผล่มาจากกาแล็กซี่เธอ โคตรจะเฟี้ยวไป ต่อครับไปกันเรื่อยๆ นี่ยังไม่ถึงสองร้อยฟองนะแต่ว่าแตกแล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหม้อแตกอีกแล้วฟองนึงว่ะเฮ้ยเมื่อกี้
เฮ้ย กดเลย ได้
เฮ้ยทำไมมันโผล่มาไม่มีแอนิเมชันเลย
<laughs>
เฮ้ยหม้อแตกแล้ว
ใครทุบหม้อครับ
หนึ่งฟอง เฮ้ยตัวใหม่ตัวใหม่ถ้ามีแอนิเมชันนี่ตัวใหม่
อุ้ยแต่น่ารัก เป็นผีเสื้อ
ปุ้มปุ้ยว่ะน้องชื่อปุ้มปุ้ยเจเซลิน่าธาตุแสงนะครับสายสนับสนุนหูสัตว์เลี้ยงเยอะเหมือนกันนะเนี่ยสุ่มขนาดนี้เอาให้ครบคอลเลคชันไปเลยไหม
จิเซลีน่า ก็ดีนะ
ไปครับไปต่อไปต่อเฮ้หม้อแตกแน่นอนเพราะว่าการันตีครับ ได้อะไรเนาะ ข้ามไปเลย อ่าเนี่ยกาแล็กซี่ ได้อะไรครับได้อะไรครับได้อะไรครับ โบ๊ะ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ซีดาโก
อ
ตัวที่เขาอยากืได้
ใช่หรอ
ใช่ เดี๋ยวนะ มันการันตีว่าเราจะได้ซีดาโก้อยู่แล้วเหรอ ก็คือเขาได้ซีดาโก้แล้วเธอ
อ้าวเนี่ยเหรอมังกรฟ้าที่เธออยากได้
yes ไปที่อุปกรณ์ต่อเลยดีกว่า เอาอาวุธนะรอบนี้ ไปเลย สองร้อยครั้ง อุ้ยแง้มฝาลงเลยเหรอ ของดีแล้วมั้ง มันคือ โอ้ธาตุไฟมีแล้ว อยากได้อาวุธ ชิวๆชิวๆอุ้ย แง้มฝา อยากแบบมีแบบว่าสีม่วงทั้งแผงเลยอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ของใหม่ แอนิเมชันแบบนี้ของใหม่ ถุงมือ เขาได้ยังวะ เขายังไม่มีถุงมือ เออ เธอคุยกับเขาหน่อย เขายังไม่มีถุงมือสี่ดาวได้แล้ว yes อืม แง้มลงแบบนี้ หนึ่งชิ้นนะต้องมา ไปครับ ถุงมือ ต่อเนื่อง อุ้ย แง้มอีกแล้ว มันคือ
คือ
รองเท้า ดีดี อยากได้อาวุธอ่ะ อุ้ย มาแล้ว หนึ่งชิ้น คืออะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ของใหม่ เฮ้ยเฮ้ย ถุงมื
อะไรอ่ะ
อ Berserker แต่ผมก็มีแล้วอะ
ถุงมือเยอะเหลือเกินมือมีอยู่สองมือให้มาแล้วเยอะแยะ
<laughs> มันต้องมีมือสี่ข้างนะ ไปครับ ไปครับ อีกสี่สิบครั้ง เอ้ย เอาว่า ผลประกอบการวันนี้ผมรู้สึกผมเฮ้ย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  เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะสวยอ่ะ
ค้อนธาตุพ
รีไวแฮมืเมอร์
ช ทุกคน ผมได้ค้อนธาตุพืชแล้ว yes สี่ดาว
พอใจแล้ว
ก็หวังว่าจะพอใจนะ แต่ก็รู้สึกว่าเกลืออยู่ดี แต่ก็โอเคอะโอเค สุ่มอีกรอบนึงนะครับ สิบครั้งรอบสุดท้ายก็คือจะได้การันตีของ Galaxy หนึ่งอัน อุ้ย สองอันเลยเหรอ ค้อนธาตุไฟกับ และมันก็คือ รองเท้า Galaxy Dragon Slayer Boot อุ้ยทำไมของมันมีเยอะจังเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวขอไปดูของหน่อยซิว่ามันคืออะไรอ่ะโหเรือสามพันเพชรอ่ะห้าหมื่นเพชร เปิดกันในเวลาแค่ สามสิบนาที
กี่นาที
นาทีละนาทีละพัน ผมว่าผมเกลือว่ะ ผมโคตรเกลือเลยอ่ะ ใช่ไหมเธอ เพราะส่วนใหญ่เราได้ของจากจากการการันตีอ่ะ
เกลือ
การันตีแบบมันมันเดือดมากเลยนะเว้ยโอ้ย ผมว่าผมโคตรเกลือเลยว่ะ เธอเขาเขายังเกลือเลยอ่ะ
เกลือเหรอ
เออเขาโคตรเกลือเลยอ่ะ มันได้สัตว์เลี้ยงด้วยไง เดี๋ยวนะ เออ ลืมสัตว์เลี้ยงเลย Imagine Imagine ที่ได้มาจะมีนี่เลยครับ เป็นธาตุพืช คือ คือดีนะ อันนี้คือดีนะ ทั้งสองตัวเลย เดือดเลย ผมบอกเลยว่าโคตรเดือด อันเนี้ยสำหรับวันนี้นะฮะ ก็ให้ให้คนดูช่วยกันดูหน่อยว่าผมเกลือขนาดไหนยังไงบ้าง ลองคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปนะครับ ว่ามีใครที่ได้หนักๆกว่านี้ไหม หรือว่าผมเกลือมากแค่ไหนก็ฝากคอมเมนต์คุยกันข้างล่างหน่อยนะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปครับ ฝากกดไลค์ subscribe แชร์ด้วยนะครับ เออ ใครอยากเล่นนะฮะ เจอกันที่ เอส วี Sand Virgo เดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอนะครับ เซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่ แล้วก็กิลล้นคิงนะครับ มาเข้าได้ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกัน แล้วก็แบบไปตีกิลอื่นกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย